การตกแต่งแผงข้างประตูนะครับก็จะเป็นสี Champagne Gold นะครับตัดด้วย สีดำเงา Piano Black นะครับ ตรงนี้นะสี Champagne Gold ตรงนี้หรูหรามากๆนะครับ แล้วก็มีการบุนุ่ม soft touch มาให้นะครับทำให้ข้อศอกเราไม่ด้านนะครับหรูหราด้วยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับกรอบสีดำเงา Piano Black หรูหรามากขึ้นนะครับ มือเปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมกับไฟบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ ambient light มาให้ด้วยเห็นไหมครับ แสงสีขาวนวลอย่างเงี้ยสวยงามมากเลย พร้อมกับช่องวางขวดน้ำนะครับขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับใส่ได้สบายมากขึ้นนะครับ ระบบเสียงก็จะเป็น Isuzu Dynamic Surround Sound นะครับลำโพงถึง8ลำโพงรวม tweeter นะครับซ้ายขวา เบาะนั่งนะครับก็เป็นเบาะนั่งเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ลดการสะสมความร้อนนะครับนั่งสบายอกกระชับนะครับ พร้อมการเดินด้ายแบบเครื่องหนังชั้นหรูนะครับ มือจับเสาบีนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็สะดวกสบายในการขึ้นรถลงรถได้ง่ายดายขึ้นนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับก็สามารถปรับพับได้นะครับ แบบวันทัชนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายจริงๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่นั่งตอนหลังบ้าง นะครับ ที่นั่งตอนหลังนะครับก็ออกแบบให้กว้างขึ้นนะครับนั่งสบายขึ้น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสำหรับเก็บ แม่แรงนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเวลาสำหรับใช้ซ่อมรถกรณีสุกนะครับต่อเนาะยังไม่หมดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเก็บเครื่องมือนะครับแม่แรง ใช้สำหรับใช้ซ่อมรถกรณีฉุกเฉินนะครับ เวลาเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตะขอเกี่ยวสัมภาระด้านท้ายนะครับ ใช้ยึดจักรยานได้นะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ เนี่ย ผู้หญิงถูกใจแน่นอนนะครับเก็บรองเท้า นะครับ เก็บรองเท้า นะครับได้เลย พร้อมกับ ช่องวางนะครับช่องวาง แก้วนะครับ แล้วก็ใส่ของอรรถประโยชน์เล็กๆน้อยๆได้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ บริเวณนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีช่อง DC 12 โวลต์นะครับ120 วัตต์มาให้นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม นะครับ พร้อมกับช่อง อ๋อไม่ใช่ครับพร้อมกับไฟตัวนี้ครับ ไฟส่องสัมภาระด้านท้ายนะครับนี่ ตรงนี้ นะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับก็ออกแบบให้ นั่งสบายนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนะครับนั่งสบายด้วยนะครับไม่อึดอัด นะครับ ต่อมานะครับต่อมา เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งตรงกลาง ก็สามารถปรับพับได้แบบวันทัชนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ พร้อมการเดินได้แบบเครื่องหนังชั้นหรูนะครับนี่ เบาะนั่งจะเป็นสี Saddle Brown นะครับ ทุกรุ่นนะครับยกเว้นตัว Active นะครับ ตัว Active จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะนั่งสีน้ำตาลให้มาตั้งแต่ตัว Luxury เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่เท้าแขนมาให้นะครับพร้อมกับ ที่วางแก้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเวลาไม่ใช้งานแล้วเราก็ปึ๊บปิดอย่างนี้ครับผม ก็จะมีจุดยึดเข็มขัดนิรภัยนะครับเรียบสนิทไปกับตัวเบาะเลยนะครับ ถ้าตัวก่อนหน้ามันจะยื่นออกมาแต่ตัวนี้เรียบไปกับเบาะเลยนะครับ พร้อมกับตัวนี้เลยนะครับ ISOFIX นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับคาร์ซีทนะครับ พร้อมกับช่องนี้เลยนะครับ มีช่องตัวนี้มาให้ที่บริเวณคอนโซลกลาง ก็คือช่อง AC 220 โวลต์นะครับกระแสไฟที่จ่ายได้ก็สูงสุดอยู่ที่150 วัตต์นะครับ เนี่ย สามารถใช้ทำเป็นออฟฟิศส่วนตัวได้นะครับ พร้อมกับช่อง USB Charging นะครับ 5 โวลต์นะครับ 2 จุดนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ ตอบรับสังคมยุคใหม่ได้เลยนะครับ ก็ปิดไว้ก่อนนะกันฝุ่นเข้านะครับ ไฟอ่านหนังสือนะครับ2จุด สวิตช์ปรับความเร็วพัดลมนะครับ ช่องแอร์นะครับให้ความเย็นทั้ง2ตอนเลยนะครับ เสาบีก็ใหญ่ขึ้นนะครับออกแบบให้ขึ้นรถได้ง่ายดายนะครับ ต่อมาเลย นะครับ เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งสำหรับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถปรับสูงต่ำได้4ระดับนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะนี่ ลืมไปปรับสูงต่ำไม่ได้ <laughs> โทษทีนะครับพี่โนบิตะขอโทษจริงๆ นะครับปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ปรับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แล้วก็ปรับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพียงอย่างเดียวนะครับ ปรับสูงต่ำยังไม่ได้นะครับ การตกแต่งนะครับบริเวณแดชบอร์ดด้านหน้านะครับก็จะเป็นบุนุ่ม soft touch มาให้นะครับ ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับสบายๆพร้อมกับตัวนี้นะครับลำโพง tweeter คู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับแบบมีฝาปิด นะครับเนี่ย ตัวนี้นะช่องเก็บของตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น DVD นะครับ เนี่ย ทำงานกับหน้าจอสัมผัสขนาด9นิ้วนะครับ ตัวที่มีเครื่องเล่น DVD นะครับรุ่นที่มีเครื่องเล่น DVD จะเป็นตัว Ultimate มากกว่านะครับตัว Elegant ลงไปไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น กุญแจนะครับกุญแจสำหรับ เปิดปิดการทำงานของ Airbag นะครับถ้าเรา off นะครับ Airbag ทำงาน2ลูกถ้าเรา on นะครับทำงานลูกเดียวนะครับ off เนี่ยก็คือ off เนี่ยก็คือว่ามันทำงานในสภาวะปกตินะครับถ้า on เนี่ย มันจะทำงานเพียงฝั่งผู้ขับขี่อย่างเดียวเพราะว่าเราเอาเด็กมานั่งตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับถุงลมฝั่งนี้ นะครับ มันจะไม่ทำงานนะถ้าเราเปิดเป็นตำแหน่ง on นะครับ ถ้าเรา off ปุ๊บฝั่งนี้กลับมาทำงานเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็หน้าจอสัมผัสนะครับขนาดใหญ่ 9 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับเชื่อมต่อได้ทันทีสำหรับ Android เวอร์ชัน10 นะครับ พร้อมกับระบบนำทางมาให้นะครับ ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับพร้อมสวิตช์ควบคุมแบบ Piano Touch นะครับเหมือนกับเครื่องเล่นเปียโนนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง DC 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ กระแสที่จ่ายได้พร้อมกับช่อง USB AUX นะครับสำหรับเสียบต่อ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางของด้านล่างนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งบุนุ่ม soft touch มาให้ด้วยนะครับ เนี่ยหรูหรามากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดเซ็นเซอร์ระบบ Parking Aid System นะครับถ้าเรากดลงไปมันก็จะ off นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ระบบ Idling Stop Start System นะครับก็คือเวลารถจอดติดไฟแดงนะครับ เครื่องยนต์จะดับลงชั่วคราวแต่ถ้าเราเหยียบคันเร่งเมื่อไหร่นะครับเราเหยียบคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ย รถก็จะออกตัวตามปกตินะครับกลับสู่สภาวะปกติเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีดนะครับเนี่ยพร้อมโหมดขับขี่แบบสปอร์ต Revtronic นะครับ ถ้าเราใช้นะครับเราก็ผลักเข้าไปนะครับ บวกเพิ่มลบลดนะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์ระบบ ESC นะครับ แต่ถ้าเราปิดปุ๊บนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ จริงๆแล้วระบบ ESC เนี่ยมันทำงานเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับ เมื่อเวลายกขึ้นนะครับ ก็เป็นการขึ้นเบรกมือนะครับ ถ้าเวลาเอาลงนะครับ ก็เป็นการปลดเบรกมือนะครับ เราต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ จึงจะปลดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ระบบ auto brake hold นะครับ ระบบช่วยหยุดรถให้อยู่กับที่โดยเราไม่จำเป็นต้องแตะเบรกค้างไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางเครื่องดื่มนะครับ เนี่ย2จุดนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นคอนโซลกลางนะครับ แบบมีฝาปิดเนี่ยครับ แบบนี้เลย การตกแต่งด้านหน้าก็เป็นสีแชมเปญโกเหมือนกันนะครับ ก็หรูหรามากขึ้นนะครับ พร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดเล็กนะครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งผู้ขับขี่ ให้ลมแอร์ทำความเย็นสดชื่นตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับนี่ครับเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่ก็ปรับได้8ทิศทางนะครับ เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อเวลารถสวนทางมานะครับ ก็จะมีการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลขนาด 4.2 นิ้วนะครับ จอสีแบบ TFT นะครับ สว่างแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบปัดน้ำฝนนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บเทานะครับ พร้อมกับ Sequential Paddle Shift นะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็สั่งการระบบโทรศัพท์ได้นะครับ รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ เป็นแบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control นะครับ ก็พร้อมกับระบบ Stop and Go นะครับ ระบบหยุดรถและออกตัวตามรถคันหน้าอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับระบบตั้งค่าขีดจำกัดของความเร็วได้ด้วยตนเองนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับตั้งหน้าจอ MID นะครับ ก้านไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ smart touch นะครับใช้งานง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส นะครับ ช่องเก็บของด้านหน้านะครับช่องเก็บเครื่องดื่มด้านหน้าฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นได้เวลาเราเดินทางไกลๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดประตูท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ช่องแอร์นะครับฝั่งหลังนะครับพร้อมกับ ช่องวาง สิ่งของขนาดเล็กแบบมีฝาปิดนะครับแบบนี้เลย นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์กับกระจกด้านนอกนะครับกระจกตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์ central lock นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับเวลาเรานำเด็กมานั่งนะครับ ก็สั่งการล็อกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ auto ก็คือกระจกฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับ พร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสวิตช์กระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกผู้โดยสารตอนหลังฝั่งซ้ายอันนี้จะเป็นกระจกผู้โดยสารตอนหลังฝั่งขวานะครับ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมครับ ให้คะแนนเท่าไหร่ดี100ไปเลยนะครับ ก็จะมีไฟส่องแผนที่นะครับสองตำแหน่งมาให้นะครับเนี่ย พร้อมกับ กล่องเก็บแว่นตานะครับ พร้อมกับไฟ dome light ตรงนี้นะครับ กระจกนะครับก็จะเป็น กระจก แต่งหน้านะครับพร้อมม่านบังแดดในตัวนะครับ ม่านบังแดดเขาเนี่ย มีกระจกให้เนาะ รักสวยรักงามจริงๆเห็นไหม มีกระจกให้นะครับฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาให้พร้อมกับไฟส่องสว่างเห็นไหมครับ เนี่ยไฟส่องสว่างของเขา นะครับ แบบนี้เลย นะครับ